ครับผมสวัสดีครับผมคุณครูทวีขาวผ่อง วันนี้ผมมา ในฐานะผู้ไกล่เกลี่ยประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับไปยันเลขที่ สี่เก้าห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ผมมาที่สถานีตำรวจภูธร นามนนะครับมาไกล่เกลี่ยคดี ขับรถโดยประมาทนะครับเกิดอุบัติเหตุตาย หนึ่งรายแล้วก็บาดเจ็บอีกเจ็ดรายนะครับส่วนใหญ่ผู้บาดเจ็บที่จะเป็นนักเรียนเพราะเป็นรถขนส่งนักเรียนนะครับวันนี้มาเจรจาตกลง ค่าเสียหายนะครับผู้ขับรถหกล้อ ช่วยเหลือมนุษยธรรม ลูกโรงเรียนที่บาดเจ็บ ห้าคนคนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับอีก คนหนึ่งบาดเจ็บหนักขึ้นมาหน่อยก็ชดใช้ไป สามหมื่นห้าพัน อีกรายหนึ่ง ชดใช้บาดเจ็บเยอะกว่าเพื่อนนะครับชดใช้ไป เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับทั้งคู่ตกลงกันด้วยดีเอื้ออาทรต่อกัน ผู้ขับรถประมาทที่เป็นผู้ กระทำความผิดอยู่ที่อำเภอดอนจานนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ส่วนผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นนักเรียนในเขตอำเภอสมเด็จนะครับเป็นลูกหลานที่อยู่ตำบลยอดแกงอำเภอนามนส่วนผู้ตายนั้นเป็นคน ขับรถนักเรียนนะครับซึ่งจะนัดหมายกันเจรจาอีกครั้งหนึ่งวันที่สิบสองตุลาคมนะครับซึ่ง อาจจะเรียกร้องค่าเสียหายนอกเหนือจากบริษัทประกัน อีกทอดหนึ่งซึ่งผู้เสียชีวิตได้รับค่าสินไหมทดแทน จากประกันตามกฎหมายนะครับประกันพรบ ห้าแสน บาทแล้วก็เรียกร้องเพิ่มอีกจำนวนหนึ่งแล้วก็ค่าซ่อมรถที่เสียหายคืนสู่สภาพปกติ ส่วนนักเรียนที่บาดเจ็บทั้งเจ็ดคนนั้นนอกจากได้รับเงินคนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน สามหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่นสามพัน แล้ว ยังต้องได้รับค่าเสียหายต่อไมจากประกันตามพรบอีกทอดหนึ่งนะครับซึ่งผมจะทำหน้าที่ดูแลอีกรอบนะครับ
ต้องกราบขอบพระคุณร้อยเวรเจ้าของคดีนะครับท่านร้อยตำรวจเอก อินทร์แย้มใสผู้เป็นเจ้าของคดีขอขอบคุณผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรนามนท่านพันตำรวจเอกศักดิ์ชัยพิมพ์แก้วที่อำนวยความสะดวกในการไกล่เกลี่ยให้จบลงด้วยดี
ถ้าพี่น้องเดือดร้อนติดต่อโดยตรงที่คุณครูทวีขาวผ่อง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ครับผม